เอ i c กเมติคอสเซนเตอร์ฟูช่ยวชาญด้านยกกระชับปรับรูปหน้าและเลเซอร์อันดับหนึ่งของประเทศฉลองความสำเร็จในการก้าวเข้าสู่ปีที่30กับการเปิดสาขาที่4 8ณนศะูนย์การค้าเซนทานเวสต์วิลโดยภายในปี2 5 6 6มีการตั้งเป้าหมายที่จะขยายให้ครบ50สิสาขาทั่วประเทศไทยเพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จและเป็นการตอกย้ำการเป็นอันดับหนึ่งด้านความงามที่ครบวงจรโดยการบริหารงานของแพดดิ้งนันทพัฒน์สุภาพรรณชาติ ผู้บุกเบิกการใช้สารลดริ้วรอยแห่งวัยคนแรกของประเทศไทยและคนแรกของสวิทเอเชียและนอกจากนี้บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ยังมีความรู้และความเชี่ยวชาญเป็นอย่างดีสามารถยืนยันจากรางวัลการันตีต่างๆมากมายทั้งในประเทศ และระดับสากลสำหรับเอเปกคลินิกสาขาเซนทันเวสต์วิลถือเป็นสาขาที่เน้นการให้บริการในกลุ่มเวลเนสและแอนตี้เอจจิ้งซึ่งในปัจจุบันถือเป็นนวัตกรรมที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเอเปกเมิคอลเซ็นเตอร์ถือเป็นสถานเสริมความงามอันดับต้นๆที่มีการให้บริการในด้านนี้จึงถือได้ว่าเอเปกใใ้ความสําคัญกับนวัตกรรมทางการแพทย์อยู่เสมอ ทั้งนี้ a p e เปกเมชั่นเซ็นเยังคงมุ่งมั่นและพัฒนานในการให้บริการด้านความงามอย่างเสมอรวมถึงอัปเดตเทคนิคน,นวัตกรรมด้วยความงามใหม่ๆเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในอนาคตอีกด้วยค่ะก็อย่างที่บอกนะคะปัจจุบันนี้ค่ะคนให้ความสําคัญกับการดูแลอย่างที่เรียกว่า prevention ก็คือการป้องกันก่อนก่อนที่จะเกิดโรคอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ความเข้าใจหลังเนี่ยทำให้คนเริ่มตระหนักมากขึ้นหันมาดูแลตัวเองเขาจะเริ่มปฏิบัติตัว ว่าตัวเองจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรปรับไลฟ์สไตล์อย่างไรอาหารการกินโภชนาการที่ถูกต้องควรทานอย่างไรบ้างการควบคุมน้ําหนักให้เหมาะสมการนอนให้เพียงพอนอนมีคุณภาพทําอย่างไรการขับถ่ายอย่างไรแล้วก็แสดงออกมาสู่ภายนอกค่ะการที่เราดูแลภายในดีอย่างนี้ค่ะมันก็จะส่งผลต่อภายนอกภายนอกเนี่ยค่ะบางท่านอาจจะอยากได้ความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวหน้าก็ตามผมก็ตามรูปร่างก็ตามค่ะสามารถก็สิ่งเหล่านี้ค่ะเวลาเราผนวกรวมกันแล้วค่ะเรียกว่าเป็นการดูแลแบบองค์รวมค่ะ ก็สามารถเข้ามาดูแลกันได้ค่ะก็ APEX เราก็มีทีมแพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำปรึกษาในเรื่องนี้ได้ค่ะ ก็จริงๆอย่างที่บอกก็คือหมอคิดว่ามาจากความที่มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นสื่อต่างๆเริ่มเห็นความสําคัญของการดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วก็เห็นได้ชัดค่ะจากการระบาดของช่วงโควิด -19 นะคะที่อย่างที่บอกคือเราเริ่มที่จะรู้รู้จักรู้จักป้องกันตนเองอย่างไรเริ่มง่ายๆจากการที่เราจะต้องดูแลตัวอย่างไรเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นหวัดอ่าน,นี้ก็จะเป็นสิ่งชัดๆเลยที่คนจะเริ่มตระหนักในเรื่องนี้มากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมอเริ่มเห็นแล้วว่าเวลาคนไข้าข้ามาปรึกษากับเราเนี่ยค่ะคนไข้จะเริ่มมีคําถามที รู้สึกได้ว่าเขาต้องการที่จะป้องกันตนเองก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะช่วยช่วยคนไข้ในเรื่องเหล่านี้ได้ค่ะเรามีเรามีออนวัตกรรมหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ศิษะจะลดไปเท้าภายในสุดภายนอกเรามีดูแลในเรื่องนี้ให้หมดค่ะก็ลูกค้ากลุ่มไหนจริงๆก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ค่ะคนเริ่มให้ความสนใจสนใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัยที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นประมาณ30ต้นๆเขาก็จะเริ่มเห็นความสําคัญของการดูแลเพราะเพราะเขาเชื่อว่าการดูแลเร็วเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากกว่าทําให้ถึงเวลาที่เขาอายุเยอะขึ้นเนี่ยเขาจะดูแลได้ง่ายขึ้นส่วนในวัยทำงานเนี่ยค่ะเขาจะเริ่มเห็นความสาคัญเนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์เขาเนี่ยการทํางานที่เครียดสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ยมีผลต่อปัญ คือในวัยที่สูงอายุมากขึ้นคนในวัยชราปัจจุบันนี้เรามีมากขึ้นค่ะเขาก็จะอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีณวัยชราเราอยากจะมีเราหลายๆคนทุกคนตรงนี้แหละค่ะก็อยากจะมีบั้นปลายชีวิตที่ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้คนหลายๆกลุ่มอย่างที่หมอพูดไปนะคะเขาก็จะเริ่มให้ความสําคัญแล้วก็หันมาสนใจในเรื่องของเวลเนสมากขึ้นค่ะ บอกก่นครับว่าเอฟิกเนี่ยของเราเนี่ยตอนนี้เราคือฉลองครบรอบ30ปีเนาะแล้วก็สาขาที่ Westview c e n t r a w w s t v v i w w เนี่ยถือเป็นสาขาที่48แล้วซึ่งภายในปีนี้นะครับคือจริงๆเรามีการตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะฉลองให้ครบ50สาขานะครับกับ30ปีซึ่งที่นี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทํา ให้เป็นตามแพชชั่นที่ตั้งเอาไว้อยู่นะครับสำหรับในเรื่องของการให้บริการต่างๆเอเปคของเราเนี่ยก็คือมีจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกระชับเองซึ่งอาจารย์นันเองเนี่ยก็เป็นผู้ริเริ่มการนำสารลดเรือนริ้วรอยเข้ามาใช้เป็นคนแรกของประเทศไทยด้วยแล้วก็เป็นของเซาท์อีสเอเชียด้วยนะครับซึ่งเราก็ได้รับรางวัลมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลยค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องของศักยภาพบุคลากรเจ้าหน้าที่ทีมงานต่าง ว่าเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ที่สามารถที่จะให้คําแนะนํากับคนไข้ได้ส่วนในเรื่องของสาขาในการให้บริการแน่นอนครับว่าอย่างที่เรียนแจ้งไปว่าเรามีการขยายสาขาเพื่อให้ครอบคลุมต่อการให้บริการของพื้นที่ประชาชนในจุดต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนาะจริงๆต้องบอกก่อนว่าเรามีทุกๆแคตตากรีของความงามเลยตั้งแต่เวลเนสเองเอสเตติกเองพลาสติกศัลยกรรมเองหรือแม้กระทั่งในส่วนของแ a รจริงๆแล้วทันตกรรมเราก็มีด้วยซ้ำคือจริงๆเรามีแคบครบทุกๆแคตตากรีเลยส่วนกลุ่มลูกค้าแน่นอนครับว่าเรามีลูกค้าทั้งคนไทยและคนต่างชาติในส่วนของต่างชาติเนี่ยถ้าแบ่งแออก้วไปอีกเราก็จะมีทั้งกลุ่มลูกค้าคนจีนกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าอาหรับ ลูกค้าตอนออกกลางนะครับเราก็มีไม่ว่าจะตามสาขาต่างๆอะไรเงี้ยครับก็มีลูกค้านอกเหนือนจากลูกค้าแล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่สามารถสื่อสาราภาษานั้นๆให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกันในเรื่องของการสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จุดมุ่งหมายต่อไปนะครับแน่นอนก็คือการสื่อสารกับลูกค้าทั้งคนไทยให้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในช่วงของอายุต่างๆรวมถึงลูกค้าต่างชาติที่เข้ามารับบริการมากขึ้นเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นข้อมูลนะครับลูกค้าจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องของวลเนสค่อนข้างมากในขณะเดียวกันลูกค้าตอนอากลางเองก็เข้ามารับบริการมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เรายังคงให้ความสําคัญที่จะ ประชาสัมพันธ์และสื่อสารออกไปใช่ค่ะเอเปกคือจะมีจุดเด่นเลยเรื่องเทคโนโลยีถ้าเกิดว่าจะมีเทคโนโลยีถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาคือทางเอเปกจะมีที่แรกเลยที่จะที่จะรองรับลูกค้าได้ในทุกๆก,กลุ่มอะค่ะแล้วก็แล้วก็สิ่งสําคัญคือบริษัทเราจะมีการพัฒนาแพทย์พัฒนาบุคลากรตลอดเวลาค่ะเพื่อที่จะรองรับลูกค้าให้กับทุกกลุ่มแล้วก็ทุกความต้องการของลูกค้าจริงๆค่ะ ใช่ค่ะมีการอัปเดตมีการเทรนมีการเทรนนิ่งตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าตัวโปรดักต์ใหม่ๆเข้ามาทั้งเอปกจะมีทุกตัวให้บริการลูกค้าเลยค่ะใช่ค่ะคือว่าเราจะมีพนักงานทุกประเทศเลยที่จะดูแลลูกค้าใน,ใน,ในแต่ละประเทศนะคะเพื่อที่จะสื่อสารแล้วก็ถึงกับกลุ่มลูกค้าจริงๆอะคะ่ะ จริงๆเซนทันเวสต์วิลเป็นสาขาที่เรามีอยู่แล้วก็คือตู้ที่คริสลต้ชพฤกษ์แลก็พอเซนทันมาเปิดปุ๊บเราก็ขยายสาขาเพิ่มไม่ได้ปิดนะคะแต่ว่าขยายเพิ่มอีกสาขานึงเพราะว่าฟีดแบกลูกค้ากลุ่มฝั่งราชพฤคษ์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆ potential สูงค่ะค่ะก็ a p e x Medical Center นะคะสาขานี้ค่ะเป็นที่เซนทันเวสต์วิลนะคะเป็นสาขาที่รวมนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยไว้หลากหลายนะคะเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถเข้ามาดูแลทุกๆท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล ใจนะคะไม่ว่าจะเป็นภายในสู่ภายนอกศีรษะจรลดปลายเท้าเรามีบริการค่ะสามารถเข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ